สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเจ้าโต้งนะครับ กำลังจะกลับที่พักนะครับ นี่เพื่อนๆมารอแล้วนะครับ นะเพื่อนๆขึ้นมารอแล้ว เมื่อไหร่เจ้าโต้งจะขึ้นมาเสียที มารอลุ้นเจ้าโต้งนะครับ แหม เป็นตัวผู้แท้ๆแต่ เขินอายมากครับ นี่ทางขึ้นคอนโดที่พักของเจ้าโต้งของเรามาแล้วครับ เจ้าโต้งมาแล้วมาแล้วนะครับอ้าว เขินเขิน ทำเป็นเขิน เอาไงดี เอายังเอายัง เขินเขินนะฮะ เจ้าโต้งนี่มีที่พักนะครับเป็นของส่วนตัววันไหนที่ ไม่ได้ขึ้นไปพักนะครับที่คอนโดตัวเองนี่โอ้โห นอนไม่เป็นเลยครับ กระสับกระส่ายอยู่ทั้งคืนครับ จะขึ้นหรือยังโต้งขึ้นหรือยัง วนไปเวียนมาครับเอาไงดี มาแล้วครับเจ้าโต้งมาแล้ว เจ้าโต้งมาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อ้าว โอ้ลีลาเยอะจังเลยครับ ไม่ยอมขึ้นครับ ยังเขินอยู่ครับยังเขินอยู่ครับ เอียงไปทางซ้ายบ้างเอียงมาทางขวาบ้างเอา มุมนี้ดูบ้างครับ ยังไม่ขึ้นนะครับเจ้าโต้งเรายังไม่ขึ้นนะครับ มายัง มาแล้วครับกลับมาแล้ว โอเค มองแล้วครับจ้องแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเจ้าโต้งเรา พร้อมแล้วหาที่ขึ้นแล้วล่ะ โอเคไปเลยเย้เย้ ขึ้นแล้วครับ บันไดพาขึ้นคอนโดโอ้โห ขึ้นไปเรียบร้อยแน่พอขึ้นแล้วโชว์เสียงครับ โชว์เสียงนี่ โอ้โห ดีใจครับ ได้ขึ้นที่พักคอนโดแล้วครับก็มาอยู่รวมๆกับเพื่อนๆนะครับ 3-4 ตัวที่อยู่บนต้นไม้นะครับ เขาจะมีความปลอดภัยและก็นะครับวันไหนที่ เขาไม่มีที่ขึ้นมาบนต้นไม้เนี่ยโอ้โหนะ หมาก็กวนครับสัตว์ก็กวนตัวเองก็นอนไม่นิ่งครับไม่รู้จะนอนยังไง นี่คือที่พักสำหรับเจ้าโต้งและเพื่อนๆนะครับ ได้พักผ่อนกันเย็นนี้คืนนี้ ราตรีสวัสดิ์นะครับ
อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วย ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน แล้วก็กดถูกใจ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจ ฝากนะครับ ความรู้สึกความคิดเห็นได้ที่นี่เลยครับ ขอบคุณมากครับ